เอ้ยอ่า
สวัสดีครับต้น
สบายดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า ก่อนอื่นเลยอยากให้ต้นแนะนำตัวกับแฟนๆ BGPU หน่อย
อ่าสบายดีอ่าข้าพเจ้า พุทธวงศ์ สังวิไลเนาะนักเตะบาลทีม บีจี ปทุมเนาะ
ทีมชาติอะไรครับ
อ่าทีมชาติลาวเนาะมาจากประเทศลาว
ครับ เดี๋ยววันนี้ขอตามดูต้นซ้อมหน่อย
ได้ได้ได้
โอเคครับ ไป เดี๋ยวพูดคุยกันหน่อยครับ
เลย เลยเลยเดี๋ยวเอาเครื่องก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับ โอเคครับต้น อ่า ตอนที่เริ่มต้นเลยที่เรารู้ว่าเราจะได้ย้ายมา บี จี เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ก็รู้สึกทำอิฐก็ตกใจหน่อยหนึ่งเพราะว่าก็บ่บ่เคยคิดนะว่า บี จี สิสนใจในตัวของข้าพเจ้าแล้วก็
ครับ
รู้สึกดีใจนำแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีหยังสำหรับข้าพเจ้าเอง
ครับผมแล้วตอนนั้นอ่ะก่อนที่เราจะย้ายมาในมุมมองของต้นอ่ะต้นมอง บี จี เป็นแบบไหนบ้าง
อ่าสำหรับข้าพเจ้าก็คิดว่า บี จี นี่เป็นทีมที่สุดยอดนะเป็นทีมที่ใหญ่แล้วก็ข้าพเจ้ารู้ตั้งแต่น้อยแล้วว่ารู้จักสโมสร บี จี ตั้งแต่น้อยแล้ว
ครับ คือที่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 ประเทศลาวนี่เขาก็ดูบอลไทยลีกเหมือนกันไหม
แม่นจะจะเบิ่งเป็นปกติแบบว่าเบิ่งเบิ่งตลอดเลยล่ะไทยลีกโดย
ครับ แล้วอ่าพอมาย้ายมาจริงๆแล้วเนี่ย เห็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ หรือว่าอ่าทีมงานสตงสตาฟสนามแข่งเป็นไงบ้างครับ
อ่าก็สัมผัสได้แบบความเป็นมืออาชีพหยังก็ก็ บี จี ถือว่าเป็นมืออาชีพหลายเพราะว่าตั้งแต่ซ้อมตั้งแต่เดินซ้อมฟิตเนสหยังทุกอย่างเนาะก็มืออาชีพเนาะ
ครับ แล้วที่ตอนนู้นที่เราอยู่ที่ประเทศลาวเราเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันการซ้อมการซ้อมแตกต่างไหมครับกับที่นี่
เออ อ่ามันก็ข้าพเจ้าคิดว่าก็ต่างเพราะว่าเรื่องการซ้อมแล้วก็ความเข้มข้นหยังล่ะมันมันจะต่างกันโดย
ครับอ่าแล้วซ้อมมาสักระยะแล้ว การปรับตัวของต้นตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
อ่าข้าพเจ้าก็คิดว่าข้าพเจ้าปรับตัวได้ดีขึ้นหยังเพราะว่าก็มีรุ่นอ้ายแล้วก็หมู่หมู่ที่แบบว่าแนะนำหยังโดย
ครับ แล้วถ้าเทียบกับนักบอลฝรั่งเนาะ
โดย
ต้นคิดว่าการปรับตัวของต้นมันง่ายยากมากน้อยแค่ไหนกับถ้าเทียบกับนักบอลต่างชาติเพราะต้นก็เพิ่งย้ายทีมครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับ
แม่นๆข้าพเจ้าก็คิดว่าก็ข้าพเจ้าจะต่างจากหมวดต่างชาติหน่อยหนึ่งเพราะว่าข้าพเจ้าก็แบบเรื่องภาษาหยังก็แบบลมกันเข้าใจง่ายกว่าแหละแล้วก็เรื่องอาหารการกินหยังก็ก็ก็กินได้ปกติ
อ่าแล้ว ตอนนี้ครับสนิทกับใครบ้างแล้วหรือยัง
อ่าก็เป็นอ้ายเก่งเนาะคันเป็นรุ่นอ้ายหยังหน่อยหนึ่งอ้ายเก่งสุรศักดิ์เด้อ
พี่เก่งนะครับ อ๋อเพราะพี่เก่งเขามีเป็น
แม่นๆเชื้อสายลาวนะเด้อ
ก็เข้ากันง่ายเลย
เด้อ
แล้ว
สบายดีพี่แซม สบายดีบ่
คือกัน
สวัสดีครับ
แล้ว เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันมีสนิทกับใครบ้างไหมครับ
ก็ คันแบบเป็นหมู่รุ่นเดียวกันก็เป็นแทนเนาะวาริชชูทองแล้วก็ปอนสุนภัทรบัวพันธ์
ครับ อ๋อคืออยู่ในรุ่นรุ่นเดียวกันเนาะ
แล้วก็ แม่นๆเพราะว่าจะเจอทีมชาติหยังเวลาไปทีมชาติจะเจอกันตลอด
อ๋อ แล้ว การซ้อมเป็นไงบ้างครับหนักไหมที่ บี จี ถ้าเทียบกับตอนอยู่ที่เรา
แม่นก็ข้าพเจ้าคิดว่าก็หนักเพราะว่า ความเข้มข้นหยังเนาะแล้วก็เรื่องคุณภาพหยังมันจะจะจะเขาจะเน้นเรื่องคุณภาพหยัง
ครับแล้ว การทำงานกับโค้ชบอยเป็นไงบ้างต้นรู้มาก่อนไหมว่าโค้ชบอยเนี่ยเขาเป็นแบ็กซ้ายเหมือนเราด้วยแล้วก็ เป็นแบ็กซ้ายตำนานของ บีจี
อ่า
ด้วย
ข้าพเจ้าก็รู้รู้ว่าโค้ชบอยเป็นเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็เป็นตำนานของ บี จี
ครับ
เด้อ
แล้วพี่บอยได้แนะนำอะไรต้นบ้างไหมครับ
อ่า สำหรับโค้ชบอยเลาก็จะแนะนำเรื่อง การยืนตำแหน่งหยังให้ให้แบบ องศาหยังให้มันมันมันให้มันดีกว่าเก่าหยังเพราะว่าการยืนหยังมันก็ยังยังยังบ่ทันได้แบบ ได้ดีปานใดหยังเลาก็เลาก็บอกในการยืนส่วนหลาย
ครับแล้วเอ่อ อย่างที่รู้เนาะอาจจะมีแบบความคาดหวังหรือว่ากดดันจากแฟนบอลนิดนึงเพราะเรา
อืม
ย้ายมาจากประเทศลาวเนาะ
โดย
แล้วก็ ไอ้พวกความกดดันตรงเนี้ยสงสัยในฝีเท้าเราหรืออะไรเงี้ยต้นมองตรงนี้เป็นแรงผลักดันยังไงบ้าง
อ่าข้าพเจ้าคิดว่ามันเป็น สิ่งเป็นแรงจูงใจให้ข้าพเจ้าแบบแฮ่งฝึกฝึกตัวเองหลายขึ้นหยังแบบต้อง ต้องแบบ มีระเบียบหลายขึ้นหยังเพราะว่าต้องต้องเฮ็ดให้เขาเบิ่งหยังใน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 ผลงานของข้าพเจ้า
คือต้นก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องผิดอะไรใช่ไหมไม่ดีอะไรเป็นเรื่องดีเป็นแรงผลักดัน
แม่นๆๆอือ แม่นๆๆ
ครับแล้ว สุดท้ายก่อนไปซ้อม เดี๋ยวฝากอะไรถึงแฟนๆ BGPU หน่อยว่าเราย้ายมาใหม่แนะนำตัวหรือว่าพูดกับแฟนๆหน่อย
อ่าสำหรับแฟนบาส บี จี เนาะก็ข้าพเจ้าเนาะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็สิเฮ็ดเต็มที่เพื่อสโมสรนี้เนาะแล้วก็จะเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะ
โอเคครับขอบคุณครับต้นเดี๋ยววันนี้พี่ตามไปถ่ายซ้อมหน่อย
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบใจเด้อ
ถ้าเราไปด้านหน้าก็เป็นการ accelerate ครับผมคือการเร่งของมันนะ
Okay?
ครับ
Yeah, if you go this, more fast.
ถ้า ไปด้านหน้าก็เร็วขึ้นนะครับ
If you go back,
ถ้าไป ไปซ้ายขวาก็จะเปลี่ยนไปครับ
right, back, ซ้ายขวา Here, front more fast, okay? This brake.
ถ้าด้านหลังนะครับเป็นการเบรก
Okay?
ครับ
ตำบักหินนะนะตำบักหินตำบักหิน
Yes, balance. Yes, good. Nice, nice, Tom.
เลี้ยวไหมเลี้ยวไหม
Azul, Tom. Azul.
เลี้ยวไหม
Blue, Tom.
เลี้ยวไหมเลี้ยว ไหม
Blue, Tom, yeah, blue. ไปไปที่สีฟ้าไปที่สีฟ้าต้นไปที่สีฟ้า
ตามมาเลยไปยิงเลยไงยิงเลยไงตามมาเลย
ครับ ครับครับต้นไปก่อนเลยต้นไปก่อนเลย
Eu tô com, eu tô com o Joel junto.
Pode ser.
Vou, vou em outra já?
Pode, pode ser, você
Deixa acabar essa.
Ok. Nice, nice, good, good. Good one. Change leg, change side, change side.
เป็นไงบ้างครับ มาปรับตัวได้ไหมครับ
ต้นเหรอครับ
ครับ
ดีครับ ก็อาจจะมีเรื่องภาษาที่แบบยังไม่ค่อยเข้าใจนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเขามุ่งมั่นแล้วก็มีสมาธิกับการฝึกซ้อมทุกๆ session นะก็ที่จริงก็มีเพื่อนร่วมทีมก็รุ่นรุ่นเดียวกันเยอะปรับตัวได้เร็ว
ราชันไอ้ชันก็เม่นบล็อกกระโดดเอ้ยล็อกล็อกล็อกกระโดด